วันนี้ครับเราจะนำเจ้า Canon RP ครับกับเลนส์ Canon RF 16mm f 2.8 ตัวนี้มาทำการทดสอบการ vlog กันครับ การถ่ายวิดีโอธรรมดา การเดิน vlog ครับผมและการใช้มือเปล่าเดินเพื่อถ่ายวิดีโอครับผมและทดสอบประสิทธิภาพของระบบกันสั่นดิจิตอลของเจ้า Canon RP ตัวนี้เมื่อใช้งานร่วมกับ Canon RF 16mm f 2.8 ตรงนี้ครับ เพื่อที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะกำลังเริ่มมองหากล้องระดับ Full Frame และเลนส์มุมกว้างแบบ Canon RF 12 16 f 2.8 ตัวนี้ อยากจะสงสัยยังมีความสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเราจะใช้เจ้าเซตเนี่ยทำงาน vlog ของเราได้ไหม หรือว่าจะเดินถ่ายท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ระบบกันสั่นที่มีจะเพียงพอต่อการใช้งานไหม เรามาตามการทดสอบดูกันครับ
ถ้าจะพูดถึงข้อมูลทางเทคนิคพื้นฐานทั่วไปนะครับ ก็คือเจ้าเลนส์ Canon RF 16mm f 2.8 ตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์ RF ที่ใช้กับกล้องรุ่นใหม่เท่านั้น จะไม่สามารถใช้กับกล้อง DSLR รุ่นเก่าที่เป็นเมาส์ EF ได้นะครับผมทำงานด้วยระบบ Stepping Motor ครับ ใครที่ทำงานด้านวิดีโอต้องบอกไว้เลยว่าเจ้าตัว Stepping Motor เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย เพราะมันจะทำให้เสียงรบกวนที่เข้าไปในวิดีโอของเรามีน้อยมากถึงไม่มีเลยนะครับผมก็เป็นเมาส์ RF ครับผมในส่วนของน้ำหนักของเขาครับผมน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 165 กรัมเท่านั้นเบามากๆเลยครับผมแล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือการโฟกัสของเขาครับสามารถมีระยะโฟกัสได้ใกล้สุดครับผมอยู่ที่ 13 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับมันก็สามารถทำให้เราถ่ายอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆได้ง่ายมากๆเลยครับเวลาเราใช้งานครับเมื่อมาประกอบร่างกับเจ้า Canon RP ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเฮ้ยมันเบาสบายมากๆเลย แล้วก็ได้ภาพมุมกว้างตามที่เราต้องการได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอ ผมสามารถใช้เจ้าตัวนี้ถ่ายคลิปวิดีโอได้ทั้งวันเลยครับ แบบไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหนื่อยล้า มันลำบากอะไรเลยครับ ถ้าเทียบกับการที่เราถือเจ้าพวก Action Cam ต่างๆ เจ้าพวกนั้นเล็กกว่าเบากว่าสะดวกกว่า แต่ว่าแลกมากับความคมชัดของภาพเรื่อง noise ต่างๆ ในเวลาที่แสงน้อยครับผมก็เจ้าตัว RP บวก 16 มม f 2.8 ตัวนี้ก็จะได้คุณภาพที่ดีกว่าครับผม แต่ในส่วนของ Action Cam พวกนั้น หากเราเอามาใช้ติดหมวกต่างๆนะครับ ใช้ขี่ออกมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนั้น เจ้าพวกนั้นสะดวกกว่าแน่นอนครับ แต่หากการถ่ายคลิปวิดีโอทั่วไปการ Vlog ทั่วๆไปครับผม Canon RP กับเลนส์ 16 มม f 2.8 ตัวนี้เอาอยู่ครับ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่า focus breathing นะครับผมก็เหมือนการหายใจนะเขามีลักษณะของการโฟกัสนะครับเวลาโฟกัสเนี่ยภาพจะถูกขยายเข้าออกคล้ายๆกับการซูมที่เกิดขึ้นเลย ก็เป็นลักษณะปกติธรรมดาของเลนส์ 16 มม ตัวนี้นะครับจะมีการสิ่งที่เรียกว่า focus breathing แบบนี้ครับนี่เราปิดระบบกันสั่นของตัวกล้องครับกันสั่นดิจิตอลที่เราอยู่ในโหมดของการถ่ายวิดีโอครับเราจะได้ภาพซึ่งมีมุมกว้างเต็มที่ในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดในส่วนของการสั่นแบบ standard เริ่มต้นกันครับ ว่าภาพที่ได้จะเป็นขนาดไหนครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ในระบบกันสั่นแบบดิจิตอลด้วย Canon RP
แบบกันสั่นมาตรฐานหรือเรียกในระบบว่าการใช้งานนะครับ standard เราจะพบว่าขอบภาพตรงนี้มันถูกบีบเข้ามาเพิ่มขึ้นครับผมก็จะมีระบบกันสั่นที่ดีขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าก็ต้องแลกมากับภาพที่ถูก crop ลงไปครับเดี๋ยวเราไปดูในระบบว่องไวหรือว่าในระบบสูงสุดของเขากันครับนี่คือการเปิดกันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพของ Canon RP ครับเราจะพบว่าขอบภาพนะหายไปเยอะมากๆเลยครับเพราะว่าด้วยระบบกันสั่นแบบดิจิตอลเนี่ยมันทำให้เขาบีบขอบภาพออกมาเพื่อเอามาชดเชยการกันสั่นของภาพนั่นเองละครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับแต่ด้วยการใช้เลนส์ 16 มม Canon RF ตัวนี้นะครับก็ทำให้เราได้ภาพที่เพียงพอต่อการใช้งานจริงๆนะเดี๋ยวเราไปลอง vlog เดินกันดูครับ ตอนแรกครับเราจะปิดระบบการสั่นดิจิตอลทั้งหมดและถือกล้อง Canon RP กับเลนส์ RF 16 mm f 2.8 นี้ด้วยมือเปล่าแบบ 2 มือแบบนี้กันดูนะครับเรามาลองดูกันว่าภาพที่ได้จะมีความนิ่งแค่ไหนครับอันนี้ไม่มีระบบกันสั่นใดๆทั้งสิ้นเลยครับผมเราดูแบบนี้เต็มๆเลยนะว่าถือด้วย 2 มือเปล่าแล้วเป็นแบบนี้นะครับนี่เอาอยู่ไหมนะเอาอยู่ไหมนะทีนี้ลองแพนดูครับผมแพนไปข้างซ้ายแพนมาข้างขวาแบบนี้ครับผมดูซิเอ๊ะเป็นยังไงบ้างก้มนะครับลองก้มดูลองเงยดูนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปใช้ระบบกันสั่นแบบมาตรฐานกันนี่นะฮะเริ่มถ่ายเราแล้วตอนนี้ก็คือภาพจะสังเกตว่าภาพถูก crop ลงไปนิดนึงนะครับหลังจากถูก crop ไปนิดนึงเนี่ยเรามาดูโอเคมันจะเกิดอาการ focus bleeding เกิดขึ้นบ้างแบบนี้นั่นแหละครับผมเพราะว่าเขาหาความต่างของตัวโฟกัสอะไรไม่เจอครับผมนี่ใช้การสั่นแบบมาตรฐานนะปั๊บเข้าไปนะครับ pan ไปข้างซ้าย pan มาข้างขวาครับผมปั๊บทิ้วครับผมลงแบบนี้นะครับผมขึ้นแบบนี้ครับโอเคไหมครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใช้ระบบกันสั่นแบบสูงสุดกันเลยครับ ปั๊บเข้าไปครับเราจะพบว่าภาพถูก crop ไปค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยแต่ว่าการสั่นเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นมากเลยครับจากการถือด้วยมือเปล่าแบบนี้ครับเดี๋ยวยังไม่ได้ใช้ gimbal เลยนะเอาทีนี้เราลอง pan ดู pan ปั๊บเข้าไปนะครับ pan ซ้าย pan ขวา ปั๊บเข้าไปนะครับกลับมาที่เดิมลงมาครับลงมา pan ลงทิ้วลงมาทิ้วขึ้นแบบนี้ครับผมอ้าวแล้วเราลองถือแบบนี้ครับเราจะพบว่าภาพที่ได้ครับก็จะมีมุมภาพที่แตกต่างกันกับระบบการสั่นของภาพที่แตกต่างกันครับส่วนการจะใช้อะไรแบบไหนขึ้นอยู่กับเราเลือกทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเดินกันดูครับเดี๋ยวเราจะมาลองเดินกันดูนะครับว่าโดยการปิดระบบการสั่นเปิดการสั่นแบบมาตรฐานกับเปิดการสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพภาพที่ได้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้เราใช้ 2 มือของเราจับตัวกล้องไว้ครับและค่อยๆเดินช้าๆไม่ได้เปิดระบบกันสั่นครับเราจะพบว่าภาพนั้นมีอาการสั่นพอสมควรเลยแต่ก็แลกมากับการที่ได้ภาพมุมกว้างเต็มประสิทธิภาพ 16 มิลลิเมตรของเขาครับผม ลองดูซิเดี๋ยวเราไปเทียบกับระบบกันสั่นที่เราจะเปิดอีก 2 ระบบตอนนี้ครับ ตอนนี้เราได้เปิดระบบกันสั่นแบบมาตรฐานแล้วครับผมเราจะลองเดินดูด้วยวิธีเดิมก็คือพยายามเดินให้นิ่งที่สุดใช้ 2 มือประคองให้นิ่งที่สุดครับโดยการเดินแบบธรรมดาธรรมดาครับเราพบได้ชัดเจนว่าภาพถูก crop ลงไปครับแต่กันสั่นก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพที่พอสมควรเลยครับเราเปิดระบบกันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดแล้วนะครับเราจะค่อยๆเดินไปด้วยวิธีเดิมตามทิศทางเดิมนะครับผมเราจะพบว่าภาพถูก crop เข้าไปค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวครับแต่ก็แลกมากับกันสั่นที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับถ้าให้ดีก็ซื้อประเภทเลนส์ที่มีระบบกันสั่นในตัวเลนส์ก็จะช่วยขึ้นได้เยอะมากเลยครับ ตอนนี้เราใช้มือเดียวครับผมแล้วก็ปิดระบบกันสั่นเพื่อลองทดสอบการถ่าย vlog ดูว่าใครเดินถ่ายวิดีโอบ่อยๆทำแนว vlog ต่างๆครับผมการใช้เลนส์ตัว 16 มม f 2.8 ตัวนี้เป็นไงบ้างครับอันนี้คือยืดสุดมือแล้วนะแต่เดี๋ยวจะงอแขนนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็เดินไปโดยการปิดระบบกันสั่นครับผมตอนนี้ไม่ได้ใช้ระบบกันสั่นแล้วทั้งหมดเลยนะครับเราจะพบว่าเอ๊ะภาพเนี่ยค่อนข้างมีความสั่นเกิดขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับในส่วนของเลนส์มุมกว้างเนี่ยเขาจะช่วยลดระบบกันสั่นโดยอัตโนมัติครับเราจะสังเกตว่าเลนส์มุมกว้างเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีระบบกันสั่นมาให้ครับและตอนนี้ครับผมเปิดใช้ระบบกันสั่นแบบมาตรฐานครับแล้วก็จะเดิน vlog โดยการใช้มือเดียวถือแบบนี้นั่นแหละครับผมนี่ฮะพยายามถือให้นิ่งที่สุดด้วยการใช้มือเดียวแล้วนะเราจะพบว่าภาพนั้นมันมีความกว้างที่ลดลงครับแต่ว่าการสั่นน่ะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นและเดี๋ยวสุดท้ายครับเราจะมาลองทดสอบกับระบบกันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับและภาพเนี่ยที่ได้เป็นอย่างไรบ้างครับ และภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับคือการเปิดระบบกันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพครับเราจะพบว่าภาพที่ได้มันแคบลงจริงๆเลยนะแต่ว่านะครับถึงแม้มันจะแคบลงมันก็ไม่ได้แคบจนขนาดที่ว่าเห็นแต่หัวเรานะครับก็ยังเห็นบรรยากาศด้านหลังเห็นตั้งแต่อกขึ้นไปแล้วถ้ายืดไปอีกนิดนึงสุดแขนแบบนี้ก็จะได้เห็นภาพแบบนี้แหละครับผมนี่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมไปได้พอสมควรเลยนะครับในการเดินต่างๆในการใช้เลนส์ 16 มม RF SF 2.8 กับ Canon RP ตัวนี้ครับ
หวังว่าสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมคงจะได้รับคำตอบสำหรับตัวเองนะครับว่าเซตนี้เนี่ยคุ้มค่าไหมเซตนี้ต้องบอกไว้เลยว่าถูกที่สุดเลยนะครับยิ่งซื้อมือ2ยิ่งได้ราคาที่ประหยัดมากครับลองพิจารณาดูและตัดสินใจดูว่าเอ๊ะจะใช้แบบนี้หรือว่าไปใช้แบบอื่นดีกว่าครับ